ขบวนรถไฟชานเมืองครับ กำลังจะข้ามมาที่จุดตัดพญาไท ส่วนนี้เราอยู่ที่บริเวณ ที่หยุดรถพญาไทนะครับ เราจะเห็นบริเวณอาคารที่หยุดรถ มีแต่ขยะล้วนๆนะฮะ นี่ที่หยุดรถพญาไท นี่คือที่หยุดรถพญาไทครับ มองเข้าไปก็อย่างที่เห็นเลยฮะ ขบวนรถกำลังมานะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมของชุมชนบุญร่มไทรนะครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไม่มีผู้เคลื่อนย้ายที่หลงเหลืออยู่นะ คนที่ย้ายบางส่วนก็ย้ายไปแล้ว จี อี เค นะครับทำขบวนมา ที่นี่จุดตัด พญาไทแล้วก็ที่หยุดรถพญาไทครับ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ครับ กบินทร์บุรีกรุงเทพ จี อี เค สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ช่วงเช้า นี่มีเด็กตัวเล็กๆเดินนะ นี่สายๆแล้วครับ สิบโมงสองนาที มีผู้โดยสารลง เยอะพอสมควรนะฮะเหมือนตอนขาขึ้นเลย ผู้โดยสารก็เยอะอยู่นะฮะ นี่คือช่วงสิบโมงเช้า กบินทร์บุรี กรุงเทพ ทำขบวนด้วย จี อี เค สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง เคลื่อนตัวไปแล้วครับ เสียงคำรามนี่มา ดีมากเลย เอาละครับวันนี้ก็รายงานจาก ที่หยุดรถพญาไทนะฮะโดย Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ผู้โดยสารก็ลงมาผู้คนเดินทางมาจาก กบินทร์บุรีนะแล้วก็จากที่อื่นๆตามเส้นทางสำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ